เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเราจะมาอัปเดตโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการอัปเดตการประกาศผลรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมครั้งที่สองนะคะเกณฑ์อสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินนะคะผู้ผ่านคุณสมบัติสามารถไปยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook ข่าวสารสวัสดิการและสำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการนะคะโดยเพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดสมุทรปราการได้อัปเดตข่าวประชาสัมพันธ์นะคะโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการประกาศผลรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมครั้งที่สองเกณฑ์อสังหาริมทรัพย์ที่ดินนะคะผู้ผ่านคุณสมบัติสามารถยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะโดยผู้ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมครั้งที่สองนะคะวันที่ยืนยันตัวตนรอบอุทธรณ์นะคะยืนยันตัวตน ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกหก ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง หก เดือนตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน หกหก ยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด กันยายนจนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม หกหก นะคะวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะเป็น หนึ่ง พฤศจิกายน หกหก ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง เจ็ด เดือน เมษายนถึงตุลาคม หกหก นะคะ ยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะเป็น หนึ่ง ธันวาคม หกหก ได้รับสิทธิ์ย้อนหลัง แปด เดือน เมษายนจนถึงพฤศจิกายน หกหก ยืนยันตัวตน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึง ยี่สิบหก ธันวาคม หกหก นะคะ วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะเป็น หนึ่ง มกราคม หกเจ็ด ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังสูงสุด เก้า เดือน ตั้งแต่เมษายนจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยืนยันตัวตนตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป วันที่เริ่มใช้สิทธิ์ก็จะเป็นวันที่หนึ่งของเดือนถัดไป จะไม่ได้รับสิทธิ์ย้อนหลังนะคะนี่คือรอบของการยืนยันตัวตนรอบอุทธรณ์ส่วนเพิ่มเติมครั้งที่สองนะคะทั้งนี้ธนาคารกรุงไทยจะส่งข้อความแจ้งเตือนไปยังหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ผ่านคุณสมบัติให้รับทราบดังนี้นะคะ หนึ่ง โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอแจ้งว่าท่านผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติสามารถตรวจสอบผลได้ที่เว็บไซต์โครงการและต้องยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สอง ผู้ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมจนถึง ยี่สิบหก กันยายน หกหก เมื่อเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกในเดือนใดจะได้รับการทบทวนวงเงินค่าซื้อสินค้า ร้านธงฟ้า ย้อนหลังตั้งแต่เมษายน หกหก กรณีมีวงเงินคงเหลือจะไม่มีการสะสมไปในเดือนถัดไปนะคะ สิทธิ์ได้รับย้อนหลังนะคะ เฉพาะวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อเดือน อัปเดตล่าสุดโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศผลรอบอุทธรณ์เพิ่มเติมครั้งที่สองนะคะ ผู้ผ่านคุณสมบัติสามารถยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไป รับสิทธิ์ย้อนหลังสูงสุด เก้า เดือนนะคะ